นมัสการครับพระอาจารย์ครับผม
นมัสการค่ะ
เจริญพรคนมีโชค ร่ำรวยบ่
โอ้ยบ่ร่ำบ่รวย นี่ครับพระอาจารย์ ว่าสิถูกรางวัลที่หนึ่งก็บ่ถูกจักเทื่อจักเป็นจั่งใด
ยังคือบ่ถือ
ครับ ยามซื้องวดใดมื้อคืนนี่ตรวจไป30กว่าใบลอตเตอรี่ ตั้งแต่เดือน กันยาสิงหากันยาตุลาเพิ่งตรวจเมื่อคืน
โอ้ เว้าเรื่องลอตเตอรี่ทันได้ตรวจเลย
ครับ
โยมเพิ่นซื้อถวาย
อืม
อยู่หั่นน่ะอยู่ใน
โอ้บ่ต้องตรวจหรอกครับพระอาจารย์เอาไว้ผ่านไปหลายๆเดือนก่อนมันจั่งได้ลุ้นโดน
งาม มันสิลืมนี่แหล้ว
30กว่าใบตรวจไปได้ก็ถูกแต่รางวัลที่6
เอาดีแล้วมันบ่ถูก
อืม
ถ้าถูกมันสินั่น
ครับก็ว่าสิฟลุกแหน่ว่าซั่น บัดทีนี้90 91วันงวดวันหนึ่งออกลาวบ่ครับอาจารย์
มันออกบ่รู้จักจำบ่ได้เลย มันออกบ่วะ
90บ่มีนี่เนาะบ่ออกเนาะ เลขปู่งวดวันหนึ่งบ่ออก
ออก19
19 บ่ครับ
ออก ออกอยู่วัน19 อยู่
มีออก 19เนาะ งวดนี้จั่งใดคือโอ้ยผมก็มาช้าเกินไปเนาะ
ถ้ามามื้อนั้นก็จะได้วันจันทร์อยู่
ก็อันนี้พระอาจารย์ฝันตั้งแต่คืนต่องวดคืน16เลยบ่ครับ โอ้ผมก็โอ้ปกติก็บ่ค่อยเห็นฝันต่องวดพอปานใดหั้นนะก็เลยบ่มา
แม่นดีหลังๆมามันบ่ใครต้องงวดอีหลังๆแต่ว่าบัดนี้
ครับ
งวดนี้สัญจรบ่
แม่นครับมื้อวันที่1ธันวาคมนี่ แว่วๆว่าสัญจรจังหวัดกำแพงเพชร
กำแพงเพชร ฝัน
จักเลขหยังสิดัง
นั่นน่ะฝันนั่นมื้อนั้นน่ะ
ครับ
เพิ่นว่ามีโยม มาขอจุดธูป โยมสองคน
มาขอจุดธูป
ผู้หญิงผู้ชายโยม
ฮะ
ผู้หญิงผู้ชายโยมมาขอจุดธูป
ผู้ชายกับผู้หญิง
อืม
อืม
มาขอจุดธูปแต่ว่ามาเต็มวัดหั่นน่ะมาหลายแต่ว่าผู้น่ะผู้หัวหน้ามาขอพระอาจารย์ว่าซั่น
ครับ
ขอจุดธูปได้ครับว่าซั่น คือได้ยินว่านี่โพดแทะว่าซั่น
อืม
เอาจุดก็จุดสบายจุดก็จุดเถอะแม่ก็ได้ว่าจังซี่นะ
ครับ
บ่ได้ว่าหยังเขาก็เลยว่าอาจารย์ขอจุด79ดอกเด้อว่าซั่น สองคนย่างมาหา
อ๋อมาขอจุดธูปไหว้พระบ่ครับเดี๋ยวนี้ ที่
แต่เขาสิจุดธูปหยังแล้วแต่ว่าเขามาขอจุดธูป
อ๋อ
นั่นนะ
บ่รู้ว่าสิจุดธูปไหว้พระรึจุดธูปอิหยังก็บ่รู้ล่ะ ครับ
มาสองคนแต่ว่าคนหลายอยู่คนมานำกันหลายแต่ว่าหากผู้ย่างมาหาน่ะ
ครับ
มาขอจุดธูป แต่ว่าตอนว่า79ดอกนี่บ่ทันได้บอกเด้ตอนว่ามันจะขอจุดธูปตอนย่างออกไปเพิ่นย่างไปเพิ่นเลยหันหน้ามาบอกกันนะ
ให้ว่าตอนที่เพิ่นจุดแล้วแล้วบ่ครับ
บอกว่าเพิ่นก่อนสิไปจุดนี่นะ
อ๋อ
ที่แรกมาขอจุดธูปแหน่จังซี่บ่
ครับ
บ่ว่าจักดอกจังซี่นะบัด
ครับพระอาจารย์ก็เลยว่าอนุญาตจุดก็จุดเถอะแม่
อนุญาตจุดก็จุดเถอะแม่เพิ่นก็เลยพากันย่างไปย่างไปเพิ่นก็เลยหันหลังมา
ครับ ครับ
ผู้ชายน่ะหันหลังมา
โอ้คันว่า
เอาหันหน้ามา
หันหน้าย่างไปแล้วก็หันหน้ากลับมาบอก
หันหน้ามาบอก79ดอกเด้ออาจารย์ว่าซั่น
ครับ โอ้ผมคือบ่ ดีใจบ่ดีใจแท้น้อบัดนี้คันว่าย่างไปแล้วหันหน้ากลับมาบอกเหลียวหลังน่ะ
ไม่มันก็ถ้ามันมามื้อนั้นว่าวันจันทร์ยังว่าสามตัวแตกลงมาเล่า
ลาวพัฒนาบ่ครับ
579
มันออก579เนาะ ลาวพัฒนาน่ะ อืม เปิดแรงขึ้นแรงขึ้นผู้เปิดเพลงก็ได้
มันก็บ่มีหยังหลายหรอกผมมันก็มาส่ำนั้นล่ะ
<coughs> อืม
แต่ว่าเขาว่าได้โชคได้มีโชคมีหมานนั่นนะว่าโชคหมานนั่นนะ
ครับคือได้ยินข่าวว่าวัดนี้ได้โชคมีโชคมีหมานดีแท้ อืม
ก็พากันมา อันนี้มาก็บ่ได้เว้าหยังดอก
ครับ
ปู่หลังๆมาก็บ่นั่นดอกปู่ก็ได้
ครับ
จักเป็นจั่งใดงวดนี้
อืม
ปีนี้แหมบ่แม่นว่างวดนี้ดอก
ครับ <coughs> เป็นโยมมานะครับรอบนี้บ่แม่นปู่มา
ก็ได้ตีตามตัวว่ามาหาเฮาสองคนแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ก็ได้ตีตามนั้นก็กับอัน7.9ดอก
ครับ พระอาจารย์ตีว่า
279คันผู้ใดจะเอา479ก็ได้579ก็ได้จังซี่นะ
อืมเอานามผู้หญิงนามผู้ชายใส่ <coughs> น่าสิเป็นสองมากกว่าเพราะว่า คันสิเป็นผู้หญิงหรือสิเป็นนามผู้หญิงนามผู้ชายนี่สิต้องมีแต่ผู้ชายมาหรือสิต้องมีแต่ผู้หญิงมา
เลยเอา2หั่นเนาะ
ครับ
เลยตีตามนั้นน่ะ
อันนี้ ครับก็เลยตี279เลย อืม
แต่ว่าเลขสัญจรของปู่นี่ถ้าใกล้ๆลองเบิ่งถ้ามันสิแม่นบ่มันสิมาบ่ สัญจรงวดนี้
แต่เขาก็แม่นสัญจรแหล้วปู่
ปู่แต่ว่าปีนี้บ่เข้าที่สัญจร2งวดเนาะ
บ่
ครับแม่น
ซุปีว่าแต่สัญจรน่ะมื้ออื่นสิออก
อ้าวเข้างวดหนึ่งบ่แม่นบ่ครับเข้างวดเดียวเข้างวดเดียวเลขสัญจรเข้างวดเดียว
โอ้เข้างวดนึงเข้างวดนึง งวดนั้นก็แต้มเดียว ตัวปีนี้กินแต้มเดียวกินแต้มตลอดนี่มัน ก็แปลกอยู่ซั่นดอก มันสิหาแนวสร้างบ่คนมีโชค
สร้างหยังดีล่ะครับพระอาจารย์สร้างพญานาคบ่
สร้าง
โอ้ๆเซียนขาเพิ่นถามผมอยู่
ว่า
คนมีโชคว่าซั่นวัดพระอาจารย์ไข่มีพญานาคบ่ว่าซั่น
มีแต่อยู่โบสถ์เท่านั้นตัว
มีแต่อยู่หน้าโบสถ์แล้วครับว่าซั่นดอกอยู่ไอ้บันไดโบสถ์
อยู่ทางบันไดทางขึ้นไป
อยู่บันไดโบสถ์เท่านั้นแล้วว่าซั่นดอก ห่าเที่ยมีได้โชค หนักๆสิไปสร้างพญานาคให้อาจารย์ไข่อยู่ว่าซั่น
อันนี้พระอาจารย์รับอยู่เด้อนี่ของกันเสี้ยนขานี่
<laughs>
คันเสี้ยนขาที่ว่าเฮ็ดให้
สีประตูโขงเซียนขาเพิ่นก็
เพิ่นก็เฮ็ด
มารับเป็นเจ้าภาพ
รับเจ้าภาพพร้อมแล้วก็ญาติโยมก็เพิ่นก็นั่นก็โอนมาซอย
ทาสีประตูโขงใหม่ ครับ
นะ
เป็นเจ้าภาพใหญ่เซียนขา ครับ
เดี๋ยวนี้กันว่าก็สิเฮ็ดอยู่นี่มันสิทาสีศาลาเท่านั้นน่ะคันสิแม่น
ทาสีศาลาติครับ
ศาลาการประเรียนนี่ล่ะศาลาสันเขานี่ล่ะ
อ๋อ ครับศาลาอเนกประสงค์ศาลาการเปรียญศาลาอเนกประสงค์
เพราะว่าที่ทามันเป็นสีเดียวกับอันแบบเดียวกับโบสถ์นี่นะเป็นสีคล้ายๆมันน่ะ
เป็นสีทองแดงสีทองกับสีแดง
มันน่ะมันสีเดียวกันนี่นะมันเป็นเบิ่งแต่เบิ่ง
ครับ โอ้ยพระอาจารย์เห็นวัดมีวัดหนึ่งดิอยู่ น่าจะ บ่แน่ใจว่าอยู่เขตชลบุรีหรือว่าอยู่เขต ปัด เดี๋ยวที่มีเป็นวัดสีทองแหม เคยเห็นบ่ครับในเฟซบ่
เคย วัดยังบ่จำบ่ได้แล้ว
อยู่ บ่แน่ใจว่ามันอยู่เขตชลบุรีหรืออยู่เขต
สีทองเดี๋ยวเข้าไปงามจางปางกันตัว
ครับผมเคยไปเทื่อหนึ่งโอ้ยเพิ่นสีทองทาสีทองเข้าไปคือวัดนั้นเป็นสีทองเบิดเลย
อีหยังก็เป็นธาตุสีทองหมด
ครับ <coughs> งามอยู่
อันนี้ก็สิธาตุสีไข่นะเห็นบ่ของเฮาโบสถ์เฮาก็เป็นสีไข่ดิ
<laughs>
บ่อีอันพื้นโบสถ์เป็นสีไข่
เอาสีไข่บ่ครับ
กับสีทองนั่นเพราะว่าสีมันสิเข้ากันนั่นนะแต่ว่าเรื่องตัวเลขก็มีส่ำนั้นล่ะ
ครับ
เฮาก็รอเบิ่งกันอีกว่าปู่สิมาให้บ่สัญจร
ครับ
ก็เท่านั้นล่ะ แต่ว่าพระอาจารย์ มักลางนี่บัดนี้ นี่เลขตัวนี้
มักล่าง
มักลงลาง
779นี่บ่ครับมักเลขเป็นเลขล่างนี่ครับ เขาว่าเลขล่างสิมี2นี่ครับอาจารย์
เอาก็27กับ29ก็ซั่น
27 กับ29
<laughs> เนาะมันมี2นั่นบ่ล่ะ
หรือสิเป็น79สิขึ้นบนบ่
เอ้า
27 29ลงล่างจังซี่บ่
สัญจรบ่38บ่
3
58 38 08เนาะ ส่วนมาก 18
มันต้องมีเลขตัวใดตัวหนึ่งแหละมาทั้งบนทั้งล่างงวดนี้คิดว่า แต่ว่าจักสิเป็นตัวใดครับ
เราเอาตัวนี้ไปกันก่อนรถ
หรือสิ ครับ
แต่ว่ากันมามื้อนั้นได้ลาวเต็มๆรถยังว่าซึ่งดีผู้ใดตีเป็นได้ฮอด3ตัวบ่มื้อ
ครับ อันนี้ก็เอาไปพิจารณาสกอนหาจับลอตเตอรี่ไว้นะครับเลขฝันต่องวดพระอาจารย์ไข่
แล้วก็
ยังบ่ทันแม่นปูมาให้อันนี้
เราก็สังเกตดีได้เลขข้างหลังมันจะพี่น้อง
ครับ อันนี้บ่มีพี่น้องนี่ครับ 279
อวยเห็นตัวเป็นอย่างนั้นเป็นพี่น้อง
โอ้276อ๋อ หันหัวตีลังกาก็สิเป็น276เป็นพี่น้อง
สังเกตว่ามีแต่พี่น้องนี่ตั้งแต่6 5มา6 5มาแล้วก็มา98แม่นบ่
ครับ
98ก็มา78
46นั่นเด้บ่พี่น้องครับมี46 อยู่
เงินน่ะ บ่แม่น 78แล้วก็มา45บางนึงหั่นน่ะ
ครับ
นั่นน่ะ
พี่น้องกับหาม
งวดนี้ คันอวยหัวจังค่อยสิเป็นพี่น้อง
พิจารณาเอาโลด
<coughs> เอ้า ก็ แนวทางต่องวดก็น่าจะมีซ้ำนี่นะครับก็รอบัดนี้รอปู
อย่าลืมฝากบอกเสี้ยนขาแน่เด้อ
ว่า
นั่นน่ะพระอาจารย์รับ
โอ้พาจะรับคันสิมาเฮ็ดอีหลี เดี๋ยวรอเพิ่นได้โชคก่อนครับ
นั่นน่ะของเพิ่นแล้วแล้วบ่
ของเพิ่น แล้วแล้วครับ
โอ้บ่ได้ไปโดนเนาะดิเนาะ
ครับ เดี๋ยวเวลาว่างๆยังค่อยไปยามเพิ่นอีกรอบนึงครับอาจารย์
อันน่ะก็มีซ้ำนี่ล่ะก็รอเท่าซ้ำนั่นล่ะ
ครับผม เอากระสันก็กลับลาพระอาจารย์ส่ำนี้เด้ครับบัดเดี๋ยวนี้
สาธุสาธ
ครับ
ุ